เล็บบาง
ตั้งกล้องก่อนได้
ภาคใต้เถื่อนนี่
เอายัง
ปักเลยได้ไหม
วัน
ขอปักเลยได้ไหม
เอายังพี่พร้อมยังครับ
โอเคเอายังเอานะ หนึ่ง สองสาม
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ <laughs> วันนี้ก็ยอมรับคู่ต่อย อาวุธหนักมากครับผม
เหรอ
ยกแรกเขามาแรงมากครับ
เราโดนนี่เรามึนเลยไง
ก็มึนเหมือนกันครับผมก็มีซึมบ้างครับ
เหรอ
เพราะว่า ตัวคู่ต่อยก็แบบใหญ่แล้วก็หมัดอาวุธหนักด้วยครับผม
เหรอสูงใหญ่เราโดนตรงไหนไปบ้างเนี่ย
ก็โดนมีปากมีใต้ตาครับผม
เหรอ
ครับ
แล้วต่อยนี่กังวลไหมพอผ่านไปยกแรกนาทีแรกๆของยกหนึ่งอ่ะ
ก็คิดว่าหนักใจอยู่ครับก็คิดว่าจะเอายากพอสมควรครับผม
เหรอ
ก็
อืม
ยอมรับว่าคู่ต่อยมาแข็งมากครับผม
อ๋อมาแล้วมามั่นใจตอนไหน
ก็ตอนปลายยกแรกครับผมต่อยเขามีอาการครับผม
อ๋อต่อยให้เขามีอาการ
ครับ ครับผม
แล้วเรามีอาการไหม
ก็มีครับผมตอนต้นๆผมก็มีอาการครับผมมึนๆมากครับ
เหรอ แต่ยังทนได้มึนแค่มึนใช่ไหม
ครับผม
โดนตรงไหนเจ็บสุด
มีใต้ตาครับผม
เหรอ
แล้วก็หัวครับ
อืมพอยกสองเข้ามาแรกนี่เป็นไง
ครับก็คิดว่าเข้าทางแล้วครับเขามาแรกครับ
อ๋อเขามาเดินเลยแทนที่เขาจะมาคุมแล้วเขาเดิน
ครับผม
เราชอบเลย
ใช่ครับมายืนแลกกันแบบนี้ผมก็ชอบ
แล้ว แล้วจังหวะแรกเนี่ยเราน็อกด้วยล่ะ
ฮุกขวาครับผม
อุกขวาเข้าที่
ที่สันจมูกครับ
สันจมูกใช่ไหมอ๋อโดนเต็มๆใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนที่เขาเดินลุยเข้ามานี่ เราตกใจป่ะ
ก็คิดว่าเจ้ายากพอสมควรอยู่
เหรอ
ครับ
อ๋อนี่ก็ happy มันชนะน็อกได้
ครับผม
ไป350,000
ครับ
ยังไงบ้างนะสองไฟต์ติดสำหรับวันลุมพินี
ก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากด้วยครับวันนี้
อืม
ตื่นเต้นทั้งสองไฟต์เลยครับ
อืม
ครับผม
วันนี้กองเชียร์เยอะ
ครับผมก็ คนเข้ามาดูเยอะมากครับไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับ
แล้ว
3-4 ปีมานี้ครับ
จากนี้เราตั้งเป้าอะไรกับวันแชมเปี้ยนชิพบ้างกับวันลุมพินีบ้าง
ก็ อยากไปวันใหญ่กว่านี้ครับผมครับ
อืม
อืม
ที่เราตั้งเป้าไว้คือถึงแชมป์ไหมต้องการจะชิงแชมป์อะไรไหม
ครับผม ยังยังครับยังไม่คิดเลยครับครับผมให้ได้ไปวันใหญ่ก่อนครับ
ยัง อืม ถ้าเป็นไปได้คิดว่าถ้าเกิดไฟต์หน้าเราเจอใครน่าจะเหมาะสม
อืม
กุหลาบดำนะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้แต่ถ้าเกิดให้เราเลือกเองอะพอจะเลือกได้นะมันไม่ได้การท้าอะไรนะก็เป็นความเหมาะสมน่าดูอะ
ครับ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันครับว่า
คิดไม่ออก
อาจจะต่อยกับต่าง
ครับผม
ครับกับ
ประเทศเนี่ย
ครับผม
อืม
กุหลาบดำดวลกันมากี่ไฟต์
สองไฟต์ครับผม
สองไฟต์เรานี่พลิกสถานการณ์
ชนะทั้งสองไฟต์ครับ
ที่บุรีรัมย์ทั้งคู่เลย
ครับผม
ต้องบอกว่าสามยกตกเป็นรอง
ครับผม
แต่รอบนี้เนี่ยเป็นสามยกเจอกุหลาบดำคิดว่าสนุกไหมในความรู้สึกเรา
ก็คิดว่าสนุกครับผมเพราะว่านวมเล็กคุณจะสนุกแน่นอนครับ
อืม ส่วนค่ำคืนนี้ต้องรอดูกุหลาบดำก่อน
ครับผม
ว่าจะผ่านเมืองไทยหรือเปล่า
ครับ
นั่นก็เป็นไฟต์ที่สี่ของเขาเหมือนกันคืนนี้
ครับผม
เป็นครับหนุ่มเล็กนี่เริ่มถนัดมือยัง
ก็ถนัดครับถนัดอยู่ครับแต่ว่าก็มีตื่นเต้นมากครับ
อืม
ครับผมเพราะว่าไม่เคยเจอมา นานด้วยไม่เคยต่อยแบบนี้
อืม
กับต่างชาตินี่เราตั้งแต่ชกมาเคยแพ้บ้างไหม
มีแพ้นักมวยญี่ปุ่นคนหนึ่งครับ
อ๋อมีแพ้
ต่อยที่บ้านเขาอ่ะ
ครับผม
ไปส่งคนนึง
อ๋อ
ครับ
ยังชนะหมด
แล้ว ครับยังไงบ้างนวมเล็กเรายังเก่งๆแต่ว่าศอกเราเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม
ครับผมมี
พยายามออกศอกหนักๆหลายไฟต์หลายลูก
ครับผมครับก็เก่งนอนเล็กผมเก่งตลอดเลยครับผมก็นอนไม่หลับมา3 วันเลยครับ
เจ็บนิ้วไหมนะถามในความ
เหนื่อย
เจ็บครับผมเจ็บครับ
รู้สึก ทำไมนักมวยทุกคนนี่ต้องบอกเจ็บนิ้วหมดเลยนะ
ครับนมเล็กครับเจ็บ
อืม
คุณครับ
มันพันมือได้น้อยป่ะมันพันได้ไม่นานเท่าที่ควรป่ะ
ครับ ใช่ครับเขาไม่พันหลังสานหมัดให้ครับ
อ๋อคณะกรรมการเขามาตรวจ
ใช่ครับเขาพันแต่ผ้าให้ครับ
แล้วก็จะคือ
อ๋อมันไม่เหมือนมันไม่ชิน
ใช่ครับผม
อืม
เอาแล้วได้350,000นี่ไปเนี่ยรวบตังค์ก็มีเยอะอยู่แล้ว
ก็ <laughs> มีพอสมควรอยู่ครับ
อ่า
สองไฟต์นี่ เกือบล้านนะครับ
ครับผมก็พอได้อยู่ครับ
รวมค่าตรงค่าตัวด้วยนะ
ครับผม
อ่า
พูดอะไรถึงเสี่ยหมายเฮียตีหน่อยน้องวันนี้
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้าหมายครับแล้วก็เฮียตีครับที่ให้โอกาสผมมาต่อยในวันลุมพินี 9ครับผม ผมก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วครับวันนี้ครับ
ต้องบอกว่า2ไฟต์คว้าโบนัส2ไฟต์ติดไฟต์3เจอใครเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ครับผม ครับผม
ฝากแฟนคลับทั่วประเทศเลยน้อง
ก็ขอบคุณแฟนคลับและคนที่มาเชียร์ในสนามวันนี้ครับผมผมก็ทำได้ครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
โอเค
เป้าหมายต่อไปวันแชมเปี้ยนชิพ
ครับผมก็ วันใหญ่ครับผมจะไปวันใหญ่ครับ
ขอสักครั้งก็ยังดีนะ
ครับผม
โอเคน้องขอบคุณครับ
ครับผมครับ